ลองนึกภาพตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจู่ๆมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศออกมาตรงๆเลยว่าอยากจะครอบครองกรีนแลนด์ ใช่ครับกรีนแลนด์ ดินแดนน้ำแข็งที่เป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กนั่นแหละครับ เรื่องนี้แหละครับที่กลายเป็นความขัดแย้งทางการทูตครั้งใหญ่ ที่บอกเลยว่าสั่นสะเทือนไปทั่วโลก และนี่คือคำตอบที่ส่งตรงมาจากเดนมาร์กและกรีนแลนด์แล้วครับ ชัดเจน หนักแน่น และก็เป็นเหมือนกับประกายไฟที่จุดชนวนความขัดแย้งครั้งประวัติศาสตร์ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มมาจากไหน ก็คือสหรัฐเนี่ยครับ อยู่ดีๆ ก็แต่งตั้งทูตพิเศษขึ้นมาคนหนึ่งเลยนะ โดยมีภารกิจแค่อย่างเดียวเลย คือหาวิธีทำให้กรีนแลนด์กลายเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาให้ได้ แค่ก้าวแรกนี่ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่กับความสัมพันธ์ของพันธมิตรที่เคยดีๆ ต่อกันมานานเลยครับ เอาละครับ พอเรื่องมันเปิดมาแบบนี้ ปฏิกิริยาที่ตามมาก็แน่นอนว่า รุนแรงเหมือนพายุเลยทีเดียว เรามาไล่เรียงกันดูหน่อยว่าความตึงเครียดครั้งนี้ มันบานปลายไปได้ยังไง โอ้โห ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามันคือการเผชิญหน้ากันแบบหนังคนละม้วนเลยครับ ฝั่งสหรัฐก็บอกชัดๆเลยว่าเราต้องมีมันให้ได้ อ้างเรื่องความมั่นคงของชาติ แต่อีกฝั่งหนึ่งเดนมาร์กกับกรีนแลนด์ก็สวนกลับมาทันควันเหมือนกันว่า ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด คือมันไม่ใช่แค่ความเห็นไม่ตรงกันธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการปะทะกันของมุมมองที่อยู่คนละขั้วกันเลย แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้จบอยู่แค่ สอง ฝ่ายนะครับ ประชาคมโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปเนี่ยคือตอบสนองเร็วมาก แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ทั้งสหภาพยุโรปทั้งผู้นำชาติใหญ่ๆ ต่างก็ออกมายืนข้างเดนมาร์กกันหมด พร้อมกับย้ำเลยว่าสิ่งที่สหรัฐกำลังทำเนี่ยมันคือการท้าทายกฎกติการะหว่างประเทศที่ทุกคนใช้ร่วมกันมานาน มาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลยครับ ว่าทำไมต้องเป็นกรีนแลนด์ เกาะที่ดูเหมือนจะมีแต่น้ำแข็งผืนใหญ่นี้มันมีดีอะไรกันแน่ทำไมมหาอำนาจอย่างสหรัฐถึงอยากได้นักหนา เรามาไขคำตอบเรื่องนี้กันครับ คือต้องบอกว่ากรีนแลนด์เนี่ยไม่ใช่แค่เกาะน้ำแข็งธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือขุมทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ดีๆ นี่เอง มีทั้งแร่หายากหรือที่เรียกว่า rare earth ที่จำเป็นสุดๆสำหรับเทคโนโลยียุคใหม่ มีทั้งแหล่งน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติที่ยังรอการขุดค้นอีกมหาศาลนะไหนจะเส้นทางเดินเรือใหม่ๆที่กำลังจะเปิดออกเพราะน้ำแข็งละลายอีก แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือที่ตั้งทางทหารของมันครับ ที่นี่เป็นเหมือนดวงตาของนาโต้เลยนะ ที่ใช้เฝ้าระวังในแถบอาร์กติก แล้วไอ้แร่ rare earth ที่ว่าเนี่ยมันสำคัญยังไง ก็ลองนึกภาพนะครับ มันเหมือนเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเทคโนโลยีล้ำๆทุกวันนี้ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเราไปจนถึงอาวุธสุดไฮเทค ซึ่งปัญหาคือตอนนี้จีนแทบจะเป็นเจ้าตลาดอยู่เจ้าเดียวเลย การที่กรีนแลนด์มีแร่พวกนี้อยู่เต็มไปหมดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นไพ่ใบสำคัญทั้งในเกมเศรษฐกิจแล้วก็เกมความมั่นคงเลยครับ โอเค เรื่องผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์นี่ชัดเจนเลย แต่ทีเนี้ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของกฎหมาย คือในโลกสมัยนี้เนี่ยประเทศหนึ่งจะเดินไปบอกว่าจะเอาดินแดนของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันทำได้จริงๆเหรอ ใช่ครับ นี่แหละ คือคำถามที่เป็นแก่นของเรื่องนี้เลย และกฎหมายระหว่างประเทศที่ทั้งโลกยึดถือกันมาเนี่ยเขาว่ายังไงกับเรื่องแบบนี้กัน คำตอบนี่ชัดเจนมากครับ อยู่ในกฎบัตรของสหประชาชาติเลย ซึ่งก็เปรียบเหมือนรัฐธรรมนูญของโลกเราเนี่ยแหละครับ เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ห้ามเด็ดขาด ห้ามใช้กำลังหรือแม้แต่แค่ขู่ว่าจะใช้กำลังไปคุกคามดินแดนของประเทศอื่น ในการกระทำแบบที่สหรัฐถูกกล่าวหาว่ากำลังพยายามทำอยู่เนี่ยนะครับ ในทางกฎหมายเขามีศัพท์เรียกเฉพาะเลยว่าการผนวกดินแดน พูดง่ายๆก็คือการใช้กำลังเข้าไปยึดเอาดื้อๆเลย ซึ่งประชาคมโลกเนี่ยเขาตกลงกันไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าการทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย และจะไม่มีวันยอมรับเด็ดขาด นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าความคิดแบบนี้มันเหมือนกับเรานั่ง time machine ย้อนกลับไปในยุคล่าอาณานิคมเลยนะ ซึ่งมันขัดแย้งกับระเบียบโลกที่เราสร้างกันมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองแบบคนละเรื่องเลยครับ นี่มันคือการท้าทายหลักการที่ช่วยให้โลกเราสงบสุขมาได้ตั้งหลายสิบปีเลยทีเดียว เอาละครับ เราพูดถึงมุมมองของมหาอำนาจ พูดถึงกฎหมายระหว่างประเทศกันไปแล้ว แต่มีอีกเสียงหนึ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลย นั่นก็คือเสียงของเจ้าของบ้านตัวจริง ชาวกรีนแลนด์ และพวกเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้กันแน่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้ตัวเดียวก็เป็นคำตอบที่ดังและชัดเจนมากๆแล้วครับ ชาวกรีนแลนด์ส่วนใหญ่แบบท่วมท้นเลยนะ ที่ไม่เอาด้วยกับแนวคิดที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ นี่คือเสียงของเจ้าของพื้นที่ตัวจริงที่ใครก็มองข้ามไม่ได้ คำพูดของผู้นำกรีนแลนด์ประโยคนี้ มันสะท้อนทุกอย่างเลยครับ ทั้งความภาคภูมิใจและการยืนยันสิทธิ์ที่จะตัดสินอนาคตของตัวเอง คือไม่ว่าใครหน้าไหนจะพูดอะไร สุดท้ายแล้ว อนาคตของกรีนแลนด์ก็ต้องอยู่ในกำมือของชาวกรีนแลนด์เท่านั้น แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันมีความซับซ้อนซ่อนอยู่เหมือนกัน คือถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะอยากเป็นเอกราชจากเดนมาร์กนะ แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องปากท้อง เรื่องเศรษฐกิจ เพราะเกือบครึ่งหนึ่งเลยที่ยังกังวลว่าถ้าเป็นเอกราชแล้วชีวิตความเป็นอยู่จะแย่ลงหรือเปล่า นี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของชาวกรีนแลนด์เองเหมือนกันครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมา zoom out มองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะวิกฤตครั้งนี้ผลกระทบของมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่สหรัฐ เดนมาร์ก หรือกรีนแลนด์เท่านั้น แต่เดิมพันของมันสูงมากในระดับโลกเลยครับ ใช่ครับ แล้วการเผชิญหน้ากันครั้งนี้ มันส่งผลกระทบอะไรกับโลกส่วนที่เหลือบ้าง คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพของโลกทั้งใบเลย ผลกระทบมันเหมือนระลอกคลื่นเลยครับหนึ่งเลยคือมันเป็นการท้าทายเดนมาร์กซึ่งเป็นพันธมิตรผู้ร่วมก่อตั้งนาโตมาด้วยกันแท้ๆ สอง มันกำลังสั่นคลอนระเบียบโลกที่ยึดหลักกฎหมายเป็นใหญ่ สาม มันอาจจะลุกลามไปเป็นความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐกับยุโรปได้เลย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันอาจจะเปลี่ยนพื้นที่อาร์กติกที่เคยสงบสงบเนี่ยให้กลายเป็นสนามประลองกำลังแห่งใหม่ของเหล่ามหาอำนาจครับ คำพูดของนายกเดนมาร์กเนี่ยสรุปได้ดีที่สุดเลยครับว่าเดิมพันครั้งนี้มันสูงขนาดไหน เพราะสิ่งที่กำลังถูกท้าทายอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของกรีนแลนด์หรืออธิปไตยของเดนมาร์กอย่างเดียว แต่มันคือระเบียบโลกทั้งใบที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมา เพื่อรักษาความสงบสุขมานานหลายชั่วอายุคน และสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่คำถามจากนักวิเคราะห์ท่านนี้ครับ ว่าความต้องการที่จะครอบครองกรีนแลนด์ของทรัมป์เนี่ยเขาจะยอมไปไกลแค่ไหน เรื่องนี้จะจบลงที่ตรงไหน แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าระเบียบโลกที่เราคุ้นเคยไปตลอดกาลหรือเปล่า นี่คือคำถามใหญ่ที่ทั้งโลกยังคงต้องจับตามองกันต่อไปครับ